สวัสดีค่ะ วันทำงานของเด็กค่ะ เด็กพาเพื่อนไปทำงานด้วยค่ะแม่ๆค่ะมาแล้วค่ะนี่ หอมพาเพื่อนไปทำงานด้วยปะ อันยอง เอามาให้แม่มาแม่เอาไปเก็บไว้ให้ ไปไป โอ้ไม่ยอมไม่ยอมค่ะไม่ยอมให้แม่เอากลับบ้านก่อน โอ้ โอ้ลมอกตูดเลย พี่ชบาแก้วค่ะ เป็นคนประกบกันนะคะไม่ยอมปล่อยเลยค่ะแม่ๆค่ะ ไม่เห็นพี่หอมเลยพี่หอมอยู่ฝั่งไหนพี่หอมอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วค่ะขอไม่ยอมให้เลยค่ะ เอาวางไว้ก่อนหอมวางไว้ก่อนทำงานก่อนค่อยเล่นลูก
เดินสามเชือกเลยวะ
<laughs>
ก้มใหม่เริ่มจากคาคานะคะ 10 นาทีค่ะ
มือหยิบไม่ทันนะคะค่ะ ขาเตะ เดี๋ยวแม่เอากลับบ้านเดี๋ยวแม่เอากลับบ้าน ไปไป อ่ะ ไปแล้วค่ะหนูคิดถึงมากเลยค่ะ ไม่ยอมปล่อยเลยค่ะแม่ๆค่ะ เอาจนถึงลงเกยเลยบ่ลูก อันนี้มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะแม่ๆพาเพื่อนมาทำงานค่ะ ทำงานทีละ3เชือกค่ะ เดินไม่ทันหอมเลยค่ะ กอดคอไว้แน่นเลยค่ะ ไม่ยอมปล่อยเลยค่ะดู